สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
รู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายมาก 50 ปีที่ผ่านมามันคือความสุขและความสำเร็จจริงๆ เกิดได้จากความเชื่อมั่นของเราค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้ใช้ชีวิตของเราจริงๆ
เราต้องไม่ทำให้รุ่นลูกเรารู้สึกว่าเราอะตกขอบอะนึกออกไหมคะเราก็ต้องเรียนรู้และปรับตัวค่ะ
เราอะอยู่ในองค์กรที่เขาเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการทำงานมานานอายุก็เยอะ
ทำให้ตอนนี้สภาพความเสื่อมถอยของร่างกายเนี่ยมีมากขึ้น
ไม่เคยดูถูกตัวเองครับ มีแต่ให้กำลังใจตัวเองครับ เราอายุมากแล้วเนี่ยเราสามารถที่ทำอะไรอีกได้หลายอย่าง
เพราะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยแก่นะคะ เป็นคนชอบทำอะไรก็ต้องชอบศึกษาหาความรู้และต้องทำให้สำเร็จจนได้ค่ะ
การเกษียณเหมือนการเริ่มต้นที่เราจะทำอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราคิด แต่คุณจะต้องมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็มีเงินพอที่คุณจะอยู่ได้ จนถึงวันที่คุณเสียชีวิตไป วันนี้โลกมันเปลี่ยนครับ ไม่ได้เปลี่ยนแบบ เล็กน้อยนะครับ มันเปลี่ยนเหมือนก้าวกระโดด
เป็นคนที่ไม่อยากอยู่เฉยๆ เลยคิดว่าออนไลน์นี่แหละค่ะ เหมาะที่สุดแล้วสำหรับเราในโลกยุคปัจจุบันค่ะ
ยากมากค่ะ เพราะว่าออนไลน์เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราอ่ะ ชีวิตเราแค่โพสต์เป็นก็ดีใจมากแล้ว
แต่ที่นี่นะคะ มีโค้ชสอนเราแทบจะจับมือทำเลย
ปัจจุบันนี้สามารถทำ Photoshop ได้ ทำ Excel ทำทุกอย่างได้ทั้งหมดที่คนอื่นทำได้
ไม่นานค่ะ 5 เดือน
พี่ทำมา 9 เดือนค่ะ
รับรายได้2.7 ล้านค่ะ
ถ้าเราจะทำงานจริงๆ โดยที่เป็นธุรกิจตัวเดิม ซึ่งต้องลงมือทำเองทุกอย่าง มันล้าสมัยไปแล้ว ระบบที่ดีที่รองรับทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถทะยานขึ้นสู่ที่สูงแล้วรายได้แซงหน้าธุรกิจเดิมไปอีกค่ะ
มันมีความสุขมากเลยค่ะทำงานที่นี่เนาะมีทั้งเพื่อน มีทั้งรางวัลได้ทั้งเงิน มันเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายของพี่ป้อมจริงๆ
โลกปัจจุบันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเราต้องปรับตัวให้ทันสมัย ออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือทางรอด
แล้วที่นี่ก็คือมีการเรียนรู้มีระบบการสอนอย่างจัดเต็มมากๆ ทุกคนเรียนรู้ได้ทำได้แน่นอนค่ะ
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อายุไม่ใช่อุปสรรค
คุณก็เป็น Over 50 ได้